นี่ครับเกรทครับ ชุมกาสองเหงือกนี่ เอาละ แล้วนี่มี อันนี้เป็นอัพเลยนะ
มาริโอ
มาริโอด้วยอันนี้แคนดี้ไหมไม่ไม่
แล้วแต่พี่เลยอ่ะ
อันนี้ อันไหนอันนี้อันไหนอันนี้อันนี้แล้วกัน คุณผู้ชมดูดิ
ความสูง
ความสูงโทษโทษโทษ ใน อี พี นี้เราจะมาดูไม้ใบกันบ้างแล้ว ไม้ใบก็เนี่ยนะอันนี้แถบนี้เป็นพวกบีโกเนียหมดเลย
ใช่ครับ มีข้างล่างข้างบนข้างล่างคือไซส์ใหญ่ เพราะว่าเด็กเขามีจัดสวนถาดกันอย่างเงี้ยตามโรงเรียนเขามีแข่งกัน
อ๋อ วันนี้มันแดงเดือดมากเลยนะ บีโกเนียคริสต์มาสป่ะเนี่ย
ไม่ใช่ครับ อันนี้เป็น Autumn Amber
โอ้ทำเอ็มเวอร์ สองตัวนี้หนึ่งกับสองเท่ากันก็มาเป็นตัวนี้ ถ้าผสมนี่ก็คือ
มันจะมี
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง Cap Knowledge ครับผม ใน อี พี นี้เป็น The Movie ครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมา review สวนสายหมอกโฮมสเตย์มันว่าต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 า นี่ โอ้โห มาไกลถึงเชียงใหม่เลยรอบนี้สำหรับผมนะครับผมและใครที่เพิ่งเข้ามาดู ใน The Movie จริงๆมันมีสาม อี พี ก่อนหน้านี้ที่เป็น part ของไม้กินแมลงครับหม้อข้าวหม้อแกงลิงซาลาซีเนียแล้วก็ไม้ใบ ไปย้อนดูกันก่อนได้ก่อนที่มาดู review หรือจะดู review ก่อนก็ได้แล้วก็ไปย้อนดูอีกทีหนึ่ง นะฮะสำหรับสวนสายหมอก homstay นี่คืออยู่แม่แตงอยู่ตรงอบตเมืองก๋าย อยู่ตรงอยู่ติดอยู่ตรงข้ามกันเลยอยู่ตรงข้ามกันเลยเดี๋ยวผมขึ้นแผนที่ไว้ให้ดูนะถ้าใครอยากจะมาเนี่ยเป็นมันเป็น homstay ด้วยแล้วก็มีสวนหม้อข้าวหม้อแกงลิง สวนไม้กินแมงสวนไม้ใบสวนต้นไม้เข้ามา พัก มาดูวิวตอนเช้าๆนี่จะมีหมอกสมชื่อสวนสายหมอก homstay เลยครับผมเราจะเห็นที่พักเนี่ยตอนนี้ที่พักจริงๆเขามีไม่เยอะเขามีเป็นคือมันเป็น homstay ครับผมแต่ว่าที่พักนี่ก็จะเป็นมีอยู่สองที่แต่เขาก็จะเปิดเป็น เอ่อเป็นหน้า ช่วง high season ก็คือช่วงตุลาถึงกุมภาพันธ์ ของทุกปีก็ประมาณห้าเดือนเพราะว่าช่วงนั้นเขาจะปิดทำ ทำสวนทำต้นไม้นะฮะผมแต่ว่าช่วงที่ปิดเนี่ยอาจจะไม่ได้มาพักแต่ว่าอาจจะเขาอาจจะไม่ได้เปิดให้พักแต่ว่าเราก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมสวนได้ นะฮะก็ไปดูในย้อนกลับไปดูในสาม อี พี ที่ผ่านมาคือเราสามารถเข้ามาดูได้แต่ถ้าเรามาพักเนี่ยก็เป็นช่วง High Season นี่จะมีอยู่สองห้อง นะมีสองห้องแล้ว เดี๋ยวมันจะเป็นยังไง ห้องใหญ่ขนาดไหนเนี่ย เดี๋ยวผมพาเข้าไปดู สำหรับสวนสายหมอก farm แอนด์ homstay เนี่ยครับผม คือนอกจากเขาจะเป็น homstay นะฮะ ก็จะมีสวนต้นไม้ แล้วก็มีสวนผลไม้ สวนต้นไม้ก็อย่างที่เราดูไปแล้วใน สาม part ก่อนหน้านี้นะฮะ ทั้งไม้กินแมลง ไม้ใบ กล้วยไม้ สวนผลไม้ก็จะมีตามฤดูกาล แล้วก็มีไร่กาแฟ มีไร่ชา อันนี้เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูห้องกันบ้าง นี่ในตัวห้องครับผม อันนี้จะเป็นห้องที่สองนะ มันจะมีสองห้องครับผมสำหรับสวนสายหมอก homstay เนี่ยฮะ นี่ห้องที่สอง นี่ห้องหนึ่ง อ่า ในห้องเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นวิวด้านนอก นะ วิวสวน วิวภูเขา แล้วก็เช้าๆเนี่ยก็จะมีหมอก อ่า มีหมอก มีหมอกทุกแทบทุกเช้า เราบอกว่าแทบทุกเช้าเลย แล้วบาง บางช่วงก็จะนานหน่อย อาจจะทั้งวันก็มี แต่บางช่วงก็จะเป็นช่วง อ่ะ ชั่วโมง สองชั่วโมง อะไรอย่างเงี้ย ที่นอนนี่นุ่มนะ เด้งดึงเลย นอนแล้วแบบ อืม ได้บรรยากาศ ได้ฟีลแบบ อืม สบาย นี่เรามาดูตรงห้องน้ำกันบ้างเนี่ย นะ ห้องน้ำเนี่ย นี่ เขาก็จะมีเจลอาบน้ำ มีแชมพู มีครีมนวด พร้อมแหละ อืม นี่ ก็จะเห็นวิวป่าด้วยนะ เห็นวิวภูเขาด้วยด้านนอก อ่า นี่ห้องขับถ่าย นี่ พร้อมครับ อืม สะอาดตลอดเวลาด้วย ต้องบอกงี้ อันนี้อีกห้องนึง อันนี้เป็นห้องใหญ่ อันนี้เป็นห้องที่ผม มาพักด้วย นี่ ห้องนี้มีของเล่นด้วยนะ มีเกมเศรษฐีเล่นด้วย แก้เบื่อตอนคืน <laughs> มันจะเห็นวิวด้วยนะ เห็นวิว เห็นวิวอีกวิวนึง ภูเขาอีกแถบนึง อันนี้ที่นอนนี่ก็สำหรับสี่ท่าน ห้องนี้ใหญ่หน่อยนึง อันนี้เป็นออกมาข้างนอกแล้ว นี่ฮะ ด้านขวานี่เป็นตู้เย็น ตู้เย็นจะมีพวกน้ำอัดลม พวกน้ำหวาน อ่า ขนม หรือว่าอุปกรณ์ที่ที่เราขาดอะไรไปเนี่ย ก็ มาหยิบตรงนี้ได้ แล้วก็ มีราคาบอกนะว่าอะไรยังไงเท่าไหร่ เราก็ใส่กระปุกไว้ ให้เขาเลย นี่ใส่กระปุกสีเขียว นี่มีปลาคาร์ฟด้วย อากาศร่มรื่น ร่มรื่นเย็นสบาย ตอนนี้ถ้าถ้าหน้าหนาวนี่ก็ประมาณ สิบองศาได้นะ นี่อันนี้เป็นต้นไม้ที่เขาหยิบมาจำหน่าย หรือว่าจะลงไปดูที่สวนเลยก็ได้นะ สำหรับสวนสายหมอกโฮมสเตย์นี่ อืม อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูข้างบนสักนิดหนึ่งนะฮะ คือข้างบนเนี่ยจะเป็นที่นั่งทานอาหารช่วงเช้าช่วงค่ำ นะ ก็จะเห็นวิว หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา อืม อ่ะให้ดูนิดนึงครับ เพราะแดด นี่แดดแรงเหมือนกันนะ ตอนนี้คือหมอกมันไปตั้งนานแล้ว นี่ อ่า เป็นวิวห้องกินอาหาร อ่า พอลงมาตรงนี้ ไอ ประตูซ้ายนี่ นี่เป็นห้องเป็นที่ส่วนตัวของเขานะ เออ อย่าไป อย่าไปรบกวนเขา ทีนี้สำหรับในอาหารเย็นนะครับผมเขาจะมีให้เลือกสองเซต เซต A เซต B เซต A เนี่ยก็สำหรับ สองถึงสาม ท่านเนี่ยก็จะมี ห้า ชนิด ก็คือพวกปลากระพงทอดกระเทียม ปลาสามรส ปลาราดพริกของผมเลือกเป็นปลาสามรสนะฮะ แล้วก็จะมีแกงจืดเต้าหู้หมูสับสาหร่าย หมูหรือไก่หรือปลาเนี่ยเลือกได้ แล้วก็ผัดผักตามฤดูกาล แล้วก็ข้าวสวย แล้วก็ผลไม้ตามฤดูกาลเลยครับผม สำหรับอีกเซตหนึ่งเป็นเซต B นะครับผมก็ สองถึงสาม ท่านเหมือนกัน ก็จะมีพวกไก่ทอดหรือหมูทอดน้ำปลา แล้วก็มีน้ำพริกหนุ่ม แคบหมู ยำใบชาปลาซาดีน ข้าวสวย ข้าวเหนียว ผลไม้ตามฤดูกาลเช่นกันครับผม คือนอกจากเซตสองเซตนี้นะครับผม ตอนเนี้ยเขาจะมีชุดหมูกระทะ ถ้าใครสนใจเนี่ยเพิ่มอีกคนละหนึ่งร้อยบาท ก็คือมาแทนชุดเซต A เซต B เมื่อครู่นี้ฮะ ก็เพียงชุดละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นก็สำหรับ สามถึงสี่ ท่านนะครับผม ของผมเลือกเป็นปลาสามรสนะครับผม อื้อหือ คือแบบว่าต้องฟังเสียงนะ อืม กรอบมาก แล้วคือแบบว่าอร่อยมาก นี่ฮะ หมดเกลี้ยง เรียกว่าหมดเกลี้ยงแทบเลียจานเลยฮะ อื้อหือ ก้างนี่แทบรูดออกมาหมดเลยนะ หมดทุกอย่างจริง อร่อยมาก
ดินสไลด์เพราะว่า
อาหารเย็น
อาคารเรามันหนักด้วยไง
แต่ก็คือเราก็สั่งไว้ก่อนได้ แล้วก็อาหารเราก็จะ request อะไรต่างหากก็ได้เหมือนกันนะ แต่ก็ต้องบอกเขาก่อนนะ เขาจะได้เตรียมไว้ให้ครับผม อันนี้จะเป็นบรรยากาศในตอนกลางคืน ช่วงประมาณสองทุ่มครึ่งได้มั้งครับเนี่ย เออ ก็จะ feel ประมาณนี้เงียบสงบ จริงๆแล้ว เออเขาบอกว่าใครใครจะมาเอาเต็นท์มากางก็ได้นะ ด้านล่าง มันมีเป็นลานกางเต็นท์อยู่ อันนี้จะเป็นบรรยากาศภายในนะตอนกลางคืนนะ แล้วก็มานั่งชิลๆฟังเสียงแมลง อากาศเย็นๆ ช่วงนี้เย็น ตอนนี้ ตอนนี้แต่ว่าช่วงนี้ยังไม่เย็นมากนะ ช่วงนี้ประมาณ สิบห้าองศาได้ อ่า ทีนี้มาดูตอนเช้านะ ปั๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บ ตื่นขึ้นมาเช้าแล้วนี่ อันนี้เป็นช่วงประมาณตีห้าครึ่ง เกือบหกโมง ประมาณนี้ หมอกลงหนาเลยเห็นไหม อันนี้คือวิวห้องห้องใหญ่ของผมนะ ที่ที่ผมจองไว้ อ่า ห้องใหญ่เลย มีสองสองห้อง นี้ห้องหนึ่ง นี่ก็จะเห็นเนี่ยเห็นสวน อีกอีกห้องหนึ่งก็เห็นสวนอย่างนี้นะ วิวประมาณนี้เหมือนกัน วิวคล้ายๆกันเลย อืม จะไปเห็นอีกมุมมองหนึ่ง อ่า อันนี้ผมพามาดูตอนข้างบนนะ ช่วงเช้า เอ่อ อันนี้ให้เห็นนี่ข้างบน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา อ่า ที่เป็นนั่งทานอาหารเมื่อคืนนี้ครับผม หมอกยังลงอยู่นะ ช่วงนี้ยังลงอยู่ ช่วงนี้ก็ประมาณหกโมงกว่าแล้ว นี่เป็นบรรยากาศช่วงเช้า ก็ตอนนี้ก็สักประมาณ ประมาณสักเจ็ดโมงหกโมงครึ่งเจ็ดโมงเจ็ดโมงอืม เมื่อเช้าผมตื่นมาประมาณหกโมงกว่า หมอกนี่หนาเลยนะ หมอกหนาตอนนี้หมอกเริ่ม บางลงมาหน่อยแล้วแต่ก็ยังมีหมอกอยู่นะ เนี่ย หมอกล้อมรอบเลยครับ ล้อมรอบนี่สมเป็นสวนสายหมอก homstay เลยผมสมชื่อเลยสมชื่อ homstay เลยนะเออแล้วเราเห็นภูเขา ล้อมรอบ บรรยากาศตอนนี้ประมาณสัก ยี่สิบยี่สิบกว่าองศายี่สิบได้ประมาณยี่สิบองศา นะแล้วก็ พื้นที่เขาเนี่ยกว้างนี่คือเป็นไหล่เขานะเป็นไหล่เขาแล้วก็พื้นที่ประมาณสองร้อยไร่ได้ร่วมสองร้อยไร่ร้อยกว่าไร่เกือบสองร้อยไร่ประมาณนั้น นะแล้วก็ ช่วงระหว่างเนี้ยลงไปเนี่ยมันก็จะมีเนี่ยเขาปลูกกาแฟไว้เลย นะ กาแฟแล้วมีพวกอะโวคาโด นะเออแล้วเดี๋ยวประมาณช่วง สักแปดโมง เนี่ยเดี๋ยวจะมีอาหารเช้าด้วย นะเพราะว่า ตามแพ็กเกจห้องพักนะนี่คืนละคืนละเท่าไหร่คืนละเท่าไหร่ สองพัน ใน สองพัน บาทก็เดี๋ยวผม ลงรายละเอียดไว้ให้แล้วก็ลิงก์เพจสวนสายหมอก homstay ก็คือใต้คลิปนี้เลยนะแล้วก็มันจะมี ไม้ประดับนะถ้าใครดูใน อี พี ก่อนหน้านี้ นะของสวนสายหมอก homstay เนี่ยก็จะมีไม้ประดับพวกไม้กินแมลงไม้ใบ บิโกเนียแอฟกันไวโอเลตนี่ อยู่โซนด้านล่างปึ๊กปึ๊กอืมถ้าใครไปดู อี พี ก่อนหน้านี้ก็น่าจะเห็นรายละเอียดแล้วแต่เดี๋ยวในอันนี้ผมจะ review คร่าวๆให้ดูบรรยากาศ ในช่วงเช้ากันครับผมอ่าทีนี้ ตรงนี้มันจะเป็นวิวของ อ่าที่ผมบอกมุมที่ผมบอกครับผมเป็นมุมที่จะสามารถในกางเต็นท์ได้เนี่ยมุมกางเต็นท์นี่ กางเต็นท์แถวนี้ได้นะนั่งกินหมูกระทะตรงนี้ก็ได้อีก นะตรงนี้มีชิงช้าด้วยอืมแต่ก็กลางคืนน้ำค้างแรงหน่อยนะ อืม อันนี้บรรยากาศยามเช้าครับผม กล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะครับผมพอดีว่าไม่ได้ใส่กิมบอลเลย ก็เลยอาจจะไม่ไม่ได้ไม่ไม่นิ่งเท่าไหร่อ่าเป็นมือถือเนี่ย มือถือกล้องอาจจะไม่ค่อยนิ่งนะสำหรับผม อ่าอันนี้อธิบายก่อนนะตรงนี้มันเป็นทางลง คือมันเป็นทางลงมาจากข้างบนเพราะว่าเขาอยู่ตรงไหล่เขา ทางลงนี้ค่อนข้างชันมากทีนี้ถ้าใครใครมาเนี่ยครับผมเขาจะมีโรงจอดรถอยู่ข้างบนซึ่งเราจอดตรงนั้นเลย แล้วเดี๋ยวเขาจะมารับแต่บางคนเนี่ยไม่รู้นะก็มีหลายท่านเหมือนกันที่ที่ขับเลยลงรถมาแล้วมาตรงลง slope เนี่ยครับผม และคุณผู้ชมครับก็มาดูครับผมถ้าลงลงไปแล้วแล้วเลยทางเข้าไปเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น เนี่ยฮะ อันนี้ผมแพนให้ดูนะว่าพอลงมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไง เนี่ยฮะ มันลงไปเข้าไปในสวนเขาเลย แล้วมันลงไปเรื่อยเลย เพราะมันเป็นทางไหลเขา อ่า แล้วมันขึ้นไม่ได้นะ ขึ้นยากนะ เพราะงั้นถ้าใครมานี่ก็จอดที่โรงรถเลย แล้วเดี๋ยวโทรบอกเขา เขาก็จะมารับ หรือโทรบอกเขาก่อน เขาจะมารอรับเลย อันนี้เป็นสวนแหละ ก็ใครดูดูใน part หนึ่ง สอง สาม ของสวนสายหมอกโฮมสเตย์เนี่ยผมก็น่าจะได้ดูได้เห็นกันแล้ว อันนี้ให้ดูบรรยากาศ อืม บรรยากาศนี้ลงเรือนหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะเมื่อเมื่อกี้เป็นทางเดินลงไปนี่ อันนี้ลงลงศาลาเล็กๆ จริงๆมีศาลาลงใหญ่อันนึง ก็ใน part ของศาลาซีเนียร์อ่า chapter ทู ไปดูย้อนหลังกันได้ ก็สำหรับในตอนเช้าเนี่ยครับผม breakfast breakfast เช้าก็ประมาณ เจ็ดโมง ก็จะมีไข่ดาวหรือจะ request ไข่เจียวก็ได้นะ แล้วก็มีพวกแฮม มีไส้กรอก มีเบคอน มีขนมปัง แยม แยมนี่คือเป็นทางสวนสายหมอกโฮมสเตย์เขาทำเองเลย ส่วนขนมปังก็ทำเองนะ เป็นของเกสนี่ทำขนมปังเอง แล้วก็จะมีพวกผลไม้ฮะ ผลไม้เนี่ย ก็เป็นปลูกจากในไร่ในสวนเขาเองเลย อ่ะครับ พอดีตอนนี้ฝนตก แล้วก็ว่าจะตอนแรกเราจะจะลงไปน้ำตก แต่ก็ไม่รู้ว่าจะลงได้เพราะฝนตกแล้วทางมันลื่นมาก เนี่ยมันอยู่ด้านหลังตากล้องเนี่ย มันจะเดินลงไปประมาณ ห้าร้อย เมตรที่บอกไว้ก่อนหน้านี้แล้วผม แต่ทีนี้ว่าก็ plan ว่าจะไปสถานที่ใกล้ๆ มันมีไร่ชาลุงเดชนะเราจะมีน้ำตกหมอกฟ้าอีกที่หนึ่ง นอกจากน้ำตกตรงนี้ที่ยัง โนเนมอยู่ยังไม่มีชื่อ <laughs> เออ มันมีสองอัน ก็เดี๋ยวผม review สถานที่ใกล้ๆแล้วกัน เพราะว่าจริงๆอยากจะลงไปน้ำตรงน้ำตกนี้เพราะตรงนี้ใกล้มาก แต่แต่ก็เดินเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะ เพราะมันเดินลงไปข้างล่างเลย อ่ะ เดี๋ยวไปดูที่ไร่ชาเดี๋ยวว่ามันเป็นยังไงบ้างนะ ดู review กัน
ทางเนี้ยยังบอกยังเคลียร์อะไรยังไม่ไม่เสร็จเลยอ่ะ
อืม
อันนี้ก็คือโม่ที่นี่เหมือนกันโม่ตรงนี้
อืม
อันนี้จะเอาเขียวเลยหอมมาก
อูหลงใช่ไหม
อืมอันนี้อูหลงแล้วอ่ะ
เนี่ยอูหลง
อืมนี่คือยอดด้วย
ครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปก็ไปเก็บชาไหมไปเก็บยอด
เก็บยอด
ทั้งวันโลหนึ่งแทบไม่ได้แค่
ทำชาขาวเลย
ไม่ได้อะไม่ได้
ยอดยอด ก็บอกให้ไอ้สวนเมียงเริ่มเมียงบอกเลยเนาะบอกให้พี่เกียรติเขา
ชาตรงนี้ พอกินมันมาได้กินความหอมมาได้อ่ะมันหายมันมันมันทำมาทำมาได้ไง
อ๋อแล้วพวกที่อะไรลด ลดคอเลสเตอรอลอะไรพวกเนี้ย
อื้อหือกลิ่นมากอื้อหือ
มีมีอีกอันหนึ่งมี ไอ้นั่นแพงหน่อย
อืม
อากิจนาแพงอันนั้นแก้ความดันเบาหวานอะไรหลายๆอย่าง
กิจผ่า ความดันเบาหวานภายในอ่ะ ทั้งหมดอ่ะต้องกฤษณาอย่างเดียวเลย
สดชื่นเลยนะ อันนี้สดชื่นแล้วครับ
เออ
นี่สดชื่นอย่างเดียว
คือว่าอันนี้สดชื่น
ไอ้นี่สดชื่นอย่างเดียว
สดชื่น อืม หอม อืมหอมมากเลยชานี้
เหมือนชาตามร้านอาหารร้านอาหาร
อืม อืม นะฮะตอนนี้มาอยู่ตรงเอ่อ ไร่ชาลุงเดชแล้วครับผม ก็ใกล้ๆกับสวนสายหมอก homstay เลย นะก็มาได้เมื่อกี้ไป อะไรนะลงคั่ว ลงคั่วชาอันนี้เรามาไร่ชาลุงเดชนี่ใกล้กัน เดี๋ยวเข้าไปดูดีกว่าว่า เป็นยังไงบ้างบรรยากาศวิวหมอกโอเคเลย
แกถ่ายรูปคู่
อันนี้มาเจอเจ้าของเจ้าของชาไร่ชาลุงเดชนี
เนี่ย นะ เออเออ่ นี่นี่
อันนี้เจ้าของสวนสายหมอก homstay ด้านขวานะ โอ้โห
ลุง
ต้องต้องลองชาหน่อยนะผมผมเข้าหน่อย
เออ
เอ๊ะ
เออ เออถ่าย
วันนี้ถือกล้องเองด้วย
เออถ่ายไปให้ดีนะมาดูเหอะเนี่ย
เออ อ่าแล้วลุง
จะได้ขยายรูปแล้วมาติดช่องฝาไว้ด้วย
เออได้ได้
นี่ไงติดเป็นแถวเลยแล้วไปดูดิ
เราถ่ายแล้วอ่า
แฟนลุงเดชแต่ละคนไปดูสวยๆนั่นแหละ
แต่ละคนด้วยนะ
เออเออ
เออ
หลายคนแกมาด้วยแหละก็ถ่ายคู่ถ่ายคู่ไว้น่ะ
อืม เออ
จนผมอิจฉาพูดง่าย
เอ้ย
ๆอืมครับโอเคขอบคุณ
นี่ ครับครับ
ลูกหลานมาเด็ดนี่เลย
My friend
เออดูดิดูเห็นไหม แกจะไม่ค่อยปรากฏตัวให้รู้หรอกว่าคนแก่
อ๋อ
เพราะแกลูกหล่อน้อยกว่าพ่อ
แต่เมียแกสวย แต่เมียแกสวย
แต่เมียแกสวย
แล้วมีหลายคน
หลายคนมาถ่ายรูปกันแถว ก็ลูกของ ไฟ
อ่ะคารวะครับคารวะ
อื
นี่
มขอสวัสดี
โอ้โห
ท่านพี่ซะหนึ่งจอก
โอ้โหท่านพี่เลย
เออ
ผมงอกแล้วผมผมงอกแล้ว
แม่เขาไม่อยากผมไม่อยากปล่อยผมมากับแขกหรอก
เออ
ผมพาแรดทั่วไปหมด
อันนี้อันนี้คือ โลละหกพัน
โอ้โหหกพัน
โลละหกพันนี่คือชาที่ดีที่สุดของ
ต้นทุนของที่นี่นะหกพัน
ที่นี่เลยนะ
แต่ว่าถ้าไปกรุงเทพแล้วสามหมื่น
อืม กรุงเทพสามหมื่นเลยนะ
สามหมื่น
เพราะงั้นมานี่ต้องกินให้ได้เลย
ต้องกินให้ได้
นี่ อร่อยมาก ชาแบบ คือมันกินแล้วมันเอ่อ มันไม่ได้แค่ว่าสดชื่นนะ มัน มันได้แบบกระปรี้กระเปร่า
อืมอืม เอาเลย
กระปรี้กระเปร่ามาก อืม เพราะงั้น
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อ่า ต้องอีกทีนึง
เนี่ยแล้วเขาเขาขายเป็นซองอ่ะดูดิเห็นไหมล่ะ ซองแค่นั้นอ่ะเออ
อืม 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 อันนี้เป็นบรรยากาศ ในไร่ชาลุงเดช อ่า บรรยากาศในไร่ชาลุงเดชนะครับผม นี่ก็จะเป็นวิวภูเขาข้างล่างก็จะเป็นชาที่ลุงเดชเขาปลูกไว้ประมาณสิบไร่ได้ นะ มันมีสองชั้นนะ อ่า ที่สำหรับนั่งห้อยขาแล้วก็ดูวิวถ่ายรูปกันไป อันนี้อาจจะฟ้าครึ้มหน่อยเพราะว่าเอาฝน ฝน ฝนมัน มัน มันมาในช่วงเช้า นี่ก็ยังครึ้มๆอยู่นะ ก็จะมีคนเต็มร้านนั่นร้านเลยนะ ใครไปใครมานี่มา เมืองก๋ายเนี่ยก็ต้องมาแวะ ไร่ชาลุงเดชหน่อย นะ ไร่ชาลุงเดชนี่เขาจะเปิด เอ่อ แปดโมงถึงห้าโมง อืม เราได้ review หมดแล้ว ทั้งที่พัก นะ แล้วก็อาหารที่เลี้ยงเช้า แล้วก็มื้อเย็นนะ อร่อยมาก อร่อยสุด แต่ถ้าเกิดว่าใครที่มาแล้วก็ชอบอะไรเป็นพิเศษนี่ request ได้นะครับผม เรื่องอาหารนะฮะ ตั้งเช้ารอบเช้ารอบเย็นอะไรเงี้ย เอารอบเย็นดีกว่า รอบเย็นเพราะจะเป็นอาหารหนักหน่อย อ่ะ request ได้ แล้วก็ ใครอยากไปเที่ยวไหนที่ใกล้ๆเนี่ยที่ผม review ที่ใกล้ๆนะไร่ชาลุงเดช แล้วก็มีน้ำตกอันนี้ไม่ได้ไป โอ้มันมีน้ำตกข้างล่าง เนี่ย นี่นี่นี่เปิดหน้าต่างออกมานะ เออ พอดีมันไม่ได้ไปเพราะว่าฝนตก ก็เลยไม่ได้เดิน มาสองรอบแล้วยังไม่ได้เดินสักที เพราะงั้นก็ใครมาเนี่ย ก็บอกก่อนได้ นะ บอกทาง homstay ก่อนได้ว่าเออเราจะไปไหนอะไรยังไง หรือให้เขาไปรับที่สนามบินก็ได้นะ ถ้าใครบินมาแล้วเรามาโดยเฉพาะโดยตรงเนี่ย เราก็แจ้งเขาก่อนไว้ได้ ก็ที่พัก ราคายังไงเนี่ย ผม ไปติดต่อเขาได้ที่ลิงก์ใต้คลิป ถ้าผมเบื้องต้นก็คือ สองพัน ก็คือคืนละ สองพัน ครับผม แล้วก็ ถ้าใครมาจากกรุงเทพหรือต่างจังหวัดที่ไม่ได้อยู่ทางเหนือนะ จริงๆคนเหนือ คนเชียงใหม่เนี่ยเราก็มามี เนี่ย เมื่อคืนนี้นี่เขากลับไป ก็มาพัก นะ เพราะว่ามันอยู่ตามเนี่ย นี่มันอยู่ตรง เขาล้อมรอบเลย เออ นะ ก็อยากให้มากัน แล้วก็เพราะว่ามัน มัน มันไม่เหมือน homstay อื่น มันมีความพิเศษหลายอย่าง เนี่ย เพราะว่าใกล้ที่เที่ยวด้วย อาหารก็อร่อยด้วย แล้วก็มีสวนต้นไม้ด้วย ได้ช้อปปิ้ง ต้นไม้นะ มันคือมันเหมาะไม่ใช่แค่ว่าคนเล่นต้นไม้ คนสาย อ่า ท่องเที่ยวเนี่ยมาได้ สุดท้าย นี่เดี๋ยวก็จะกลับแล้ว ก็ฝากอย่าลืมนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ ชอบ อี พี นี้ด้วย ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe แชร์ให้ผมด้วย Subscribe ด้วย แล้วเดี๋ยวในปีหน้า เราจะไปลงใต้กัน ทางใต้เนี่ยยังมีคนที่ทำสวนไม้กินแมลงเยอะ แต่ว่าเราจะไม่ได้ไปแค่สวนไม้กินแมลง เราจะไปสวนไม้ใบ ไม้อื่นๆด้วย และทางใต้ยังมีคนที่ทำ แนวเป็นสวน ต้นไม้และก็มีเป็นโรงแรมเป็นรีสอร์ทด้วยนะ อุบไว้ก่อนว่าใคร แล้วเราจะไปผจญภัยทางใต้กันบ้างแหละครับผม สำหรับ อี พี นี้ก็ เท่านี้ก่อนครับผม เดี๋ยวต้องขอเตรียมตัวเดินทางกลับกรุงเทพ ครับ ไปแล้ว